สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนมาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ นี่ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศหน้าบ้านอากาศเย็นๆครับ ก็ พากันมาย่างเรียนโฮเซลครับ นี่น้องเก๊กเพิ่นกำลังเลิกงาน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สิพากันร่วมทีมกันกินตำบักหุ่งครับมื้อนี้ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วครับ ทุกคนกำลังมาถ่ายมื้อนี้แหละเพราะว่าหนึ่งก็ บ่ได้ออกไปทางไหนเนาะครับฝนก็ตก นี่ก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศอากาศเย็นๆครับมื้อนี้กำลังอากาศดีครับมื้อนี้
บรรยากาศคือฝนสิตก
แม่บรรยากาศคือ แต่ก็บ่ตกดอกครับ ปกติ ตกอยู่ตกปรอยๆอะนะ มามาชมทางพี่มา
ทางนั้นอันไปใส่ทางนั้น
ครับพากันอยู่หน้าบ้านครับทุกคน นี่ก็แม่นน้องแท็บเพื่อนบ้านกำลังปรึกษาหารือกันไอ้ ไปงานอิหยังนะ งานสังฆทาน
สังฆทานครับ
สังฆทานบ้านน้องแท็บครับ
บ้านเมียครับ
เออก็คือคือกันล่ะ <laughs> ไปสังฆทาน บ้าน น้องแท็บพุ่นล่ะครับ วันที่สิบแปดแต่ตอนนี้ก็ น้องคำแสงกับน้องรัฐ เพิ่นสิมาเรียนครับทุกคนมาเรียนนำ นำผมนี่ล่ะมาเรียนอุบลเนาะ เฮาก็เตรียมต้อนรับน้อง พานี่ละน้องพาน้องหาหอยเชอรี่นี่ล่ะครับ <laughs> หอยเชอรี่อยู่อั่นข้างบ้านนี่นะครับนี่ก็ เป็นบรรยากาศอากาศเย็นๆครับตอนนี้
ซื้อหยังเกาะซื้อหยังเกาะ เพิ่นซื้อหยังเกาะ เพิ่นซื้อหยังเกาะ
ย่างเลาะเล่นชมบรรยากาศ อากาศสดชื่นแล้วก็เดี๋ยวสิ พาทุกคนไป กินตำซั่วครับ คิดอยากอยากอยากตำซั่วคักๆอุ้ยหาหอยก่อนบ่ ใส่ซั่วเนาะโอ้พอดีเลยครับ หาหอยก่อน
ขึ้นแล้ววะ
เดี๋ยวเปิดกล่องหลังกันเด้อครับทุกคน
มีบายแทบ
ตอนนี้ น้องแท็บเพิ่นกำลังหาหอยครับ ว่าพากันอยากกินซั่วมื้อนี้
เสือข้าวปุ้นโอ้เสือบักหุ่ง
ซั่วข้าวปุ้นเนาะ แม่น
กินตำบักหุ่งค่ะ
เห็นบ่ครับน้องแท็บกระโดดลงไปมั่งล่ะ
มื้อนี้เราสิเฮ็ดตำถาดเนาะ
แม่นครับตำถาด
กินนำกัน
กินโฮเซลกันหลายๆคนนี่แหละครับจั่งแซ่บ
โอ้ เหมือนก็เป็นสีเย็นๆวะ
กำลังปรึกพากันปรึกษาหารือกันนี่ล่ะว่าสิเฮ็ดหยังไปสังฆทานดีครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าใจผมนั่นผมว่าสิเฮ็ดผัดหมี่ ผัดหมี่กับหาน้ำส้มเกล็ดหิมะเนาะ
ขึ้นละขึ้นน่ะ
ทันได้ขึ้นบ่ครับ
บ่มีเลย ทำจักหน่อย
ค่ำจักหน่อย เออมื้ออื่นเราจั่งเก็บ
อ้าวก็บ่ได้เอ ใส่ตู้เย็นไว้เลยเนาะ
นี่แหละครับทุกคนเป็นบรรยากาศใครแน่หน้าบ้านเรายังมีข้าวเขียวเนาะน้องกิ๊กเนาะข้าวเขียวให้เมืองหน้าบ้านก็สิเป็นข้างบ้านพี่ร้านกาแฟนี่แหละครับ
หงายเด้อ
ไปครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปกินตำซั่วกันครับตอนนี้ นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เรายังอยู่อยู่ในเมืองเนาะอยู่ในเมืองก็พอมีให้เมืองแหน่อยู่ครับ เป็นบรรยากาศอากาศเย็นๆครับตอนนี้ พาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆบ้านครับ หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วเนาะ <laughs> พอดีล่ะมื้อนี้อากาศดีนำล่ะ ปกติยามมื้อแลงมาก็ฝนตก น้องกิ๊กก็กำลังเลิกงานเลิกงานเร็วมื้อนี้ครับ ไป
หาเฮ็ดแนวกิน
ไปเฮ็ดแนวกินเนาะ ไปตำซั่วกันดีกว่า
ตำตำถาดกันดีกว่า
ไปกันครับผม นี่หลังจากเราไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านแล้วครับ ตอนนี้น้องกิ๊กกำลังมาตำถาดตำบักหุ่งบ่บักหุ่งเด้อครับทุกคนนี่ตำถาดก็มีปลาหมึก มีกุ้ง มีหมูยอแล้วก็ผัดเส้นครับ กินแซ่บๆคนโฮแซวหลายๆครับมื้อนี้ทุกคนอือ
สิ่งก่อน
โอ้แซ่บคือเก่าล่ะเนาะ
พออยู่บ่
เป็นบรรยากาศที่กินเล็กๆน้อยๆครับทุกคนมื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นก็สิเตรียมพร้อมต้อนรับน้องคำศรีกับน้องรัฐเพิ่นมานำ
ตำหยัง
โอ้คำแสง โอ้ขอโทษขออภัยครับคำศรีชวนเพิ่นมาอยู่เพิ่นบ่ทันอยากมาคันมาเฮ็ดบอดี้พาสเพิ่นว่าอยากได้พาสปอร์ตก่อนครับทุกคนเพิ่นจั่งอยากมานี่ครับทุกคนน้องกิ๊กก็ได้ตำแล้วล่ะครับ
ตำถาดค่ะพี่น้อง
เป็นตำถาดเนาะ
แม่น
ไป
วันนี้ก็สิได้กินกันได้หลายคน
มื้อนี้เรา เราขอเปลี่ยนบรรยากาศไปกินอยู่หน้าบ้านครับทุกคน <laughs> ไปกันเลย
Test test หึได้ยินอยู่บ่
พาน้องแล่นมาเด้
อืม
อย่านรถ
มาทางนี้
มาแม่มา
นั่นแหละ
มาทุกคนเร็วๆฝนจะห้ามเฮา
คุณไปนั่งข้างไปที่คุณ
มาเด้อมาเด้อมาใครจะติ้นเตา
มาครับทุกคน
ตำบักหุ่ง
มามาครับ มาอัน มานำกันเฮามื้อนี้เป็นบรรยากาศที่โฮเซลแน่ครับ น้อยหนึงครับ
วันนี้กินข้าวนอกบ้าน
ไอ้นอกบ้านอีหลี <laughs> คันฝนตกฝนหยังก็พากันหอบสาดเรียนอ่ะเอ้านั่งๆใกล้ๆนี่ ก็จะเป็นตำถาดครับมื้อนี้กินเปลี่ยนบรรยากาศเลยเนาะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องอันบ้านนอกครับอันบ้านนอกผ้าแสบเอาแม่นอยู่
เออ
<laughs>
คนละสองเลย
มีไม้มีไม้อยู่บ่ไป
คน
<laughs>
<laughs>
มวยสองอันบ้านนอกตัวนี้
มาแม่มาค่ะ
ได้บ่ครับ ได้บ่อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอันนี้อันบ้านนอกแล้วก็เพื่อนบ้านเป็นน้องนาคากับ
ครับ ราคา
น้องแทบ
น้องแท็บ
อืม
ครับมื้อนี้ได้มาโฮเซลกันได้ปรึกษากันว่าสิไปสังฆทานเนาะ
อืม
ย้ำมาย้ำมารถเหยียบเอวดิ
<laughs> อืม
รถเหยียบเอว เอ้ยรถเหยียบเอวตูนน่ะนั่งข้างข้าง
มาค่ะพี่น้องกินตำถาดน้ำกัน
กินตำถาดนำกันครับ
แถมลงกันนะครับ
อืมแสบบ่แสบแล้วกินเอา
ที่แรกว่าสิไลฟ์สดละ
อ่าพุ่มพุ่มพุ่ม
อืม
อืม
เอามาเนี่ยมากินบ่
เผ็ดแห้ง
ใช้เลยลิ้น
ให้แม่แม่มาชิมน้ำกันเอ้ยเอาเขาลิ้นกินแล้วบ่เขา
เขาบ่เน้นครับตอนนี้
ลิ้นผัก
อืม
กินแน่แทบ
อืม
กิน
ขาดอย่างเดียวครับขาดหอยเนาะ
<laughs> หอยกำลังขึ้น
ไปแต่อย่าถีบตัวลงมัน
<laughs>
ใครจะตกน้ำ
ขาดตกคนเดียวเลย
ตกแบบบ่ได้ตั้งใจเลย
อืมเรียนกัน
บางคนก็ว่าเราเตรียมแต่ว่าเราบ่ได้เตรียมนะครับไอ้คลิปน่ะแม่น
เอาตั้งใจเลย ยาสูบกับเปียก
ที่ได้ถึงจะสูบ
ไม่ได้ห่วงยังห่วงยาสูบ
อืม
ตาที่ตนซื้อคือไอแถบมันเป็นถือสางทับ
ใครอยู่บนเรือโทรศัพท์ไป
ผมนั่นดึงบ่ดึงบ่อยู่มันมึน
อืม
มันหนักเพราะว่าอีกข้างหนึงก็ถืออันกระแป๋งเนาะ
อะไรกระแป๋ง
มันเป็นถือสางทับ
คุคุคุเล็ก
บ้านเอิญเนี่ยบ้านเอิญคู่
อืม
อืม
ผม
ลงรถแน่เด้อ
มาเด้อมาเด้อ มามานั่งเบียร์มา
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
นั่งเลย โอ้
เออมานั่งเบียร์
มาหวัดดีกล่องได้ไหม
ยอด
สวัสดีลุงป้าน้าอาได้แล้ว
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเออสวัสดีครับก่อนเร็ว
หวัดดีครับก่อนเนี่ย
อืมภาพก่อน
โอ้ยขอสิเรียนส้นลง
ภูมิ
มาแม่
จานรถ
เนี่ยยังเข้ามา
อยากเต้นคนอะไร
เดี๋ยว
จัดติ๊กกว่าเรา
ห่วงที่สุดเลยเลยนะอืม
ก็ให้เจ้าของ
อืม
นี่แหละครับมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ง่ายกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับผมก่อน
สวัสดีครับ
ครับจากไหนครับ
สวัสดี
ครับ
ลุง
ถ้าผม
ครับครับ
ป้าแล้ว
สวัสดีครับ
ครับกล่อง
ผมทำมาสิครับ
ครับ
ครับสวยก่อน
คุณครับ อยู่ไฟเห็นป่ะ
นั่งสวยค่ะ
สวัสดีครับ
สรุปคุณได้ลูกสาวหรือลูกชาย อืม
อ่าเอ้ยเอ้ยพี่เอ้ยพี่
มันอยู่ห้องน้ำพี่
เอ้ยพี่เอ้ยพี่เฮ้ยสวัสดีครับเอ้ยพี่
เอาเร็วๆพี่มันวัดดีครับทางพ่ออัน
ไปวัดไปวัดดีครับหนากล่องยังไง
อืม
ค่ะค่ะ
เร็วๆเร็ว
ขาหนัก
มื้ออื่นสิมีแขกมาก็เลยปรึกษาหารือกันก็เรื่องสังฆทานนำแล้วก็น้องคำแสงกับน้องรัฐเพิ่นจะมาเยี่ยมมายามครับเพิ่นว่าจะมาเที่ยวอุบลราชธานีเนาะ
สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับผมเนี่ย
ครับ
ก็เลยมื้ออื่นเดี๋ยวสิได้เป็นธุระอั่นไปรับน้องครับแล้วก็
นี่กุ้ง
พาน้องไป
อะไรจริง
อืมเออ
อร่อยจริง
แล้วแต่น้องอยากไปครับในเมืองอุบลเราก็มีสถานที่หลายครับที่แบบ
จริง
อร่อยจริง
ให้ถ่ายคลิปให้ถ่ายรูปครับ
ๆโอ้ยวันซื้อ
ๆมาลิน มามาตำบักฮวง
มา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 สวยนำกันเฮา
ตำถาดมื้อนี้ตำถาด
มื้อนี้เตรียมบรรยากาศ
อืม
ฝนตกก็หอบสาแล่นแล้วครับมื้อนี้
มาพี่นะมา
<laughs>
มาพี่นะมาพี่
มามา
โอ้ยภูมิหน่อยให้แม่
ให้แม่
ก็พอ
นั่งน้ำ
นั่งนำอืม
ก็พออันขวางกันอยู่บนหนึ่งฝ่ายบนหนึ่งขวน
เนี่ยไป
เหมือนแฟนพี่นุชนั่งหัวหรอมัน
อืม
อืมนั่งหัว มื้อนี้มาอาศัยสถานที่หน้าร้านกาแฟ
โอ้เดี๋ยวตำบักแตง
ยังขอทั้งอยู่บ่
อืม
อืมเอาเลยเอาเลย
มามานั่ง
เอาเลย
ฮะ
กินข้าว
อืมตำบักฮวง
กินข้าวเขา
อืมสวย กินข้าวอร่อยจริง
วันอาทิตย์เราออกไปแต่เช้าเลย
ๆอืม
เพราะว่าสิรู้เฮ็ดกับข้าวจะดึก แต่ตีตีสี่พู้นล่ะ
อร่อยจริง
เอาทั้งหมด
อืม
กินข้าวอร่อยจริง
เอาทั้งหมดที่หลัง
ก็สิซื้อน้ำมาไว้นำเพราะว่าผมมีถังน้ำแข็งอยู่
นั่งลง
ๆไปขี่เดือยกมือขึ้น
ลงท่านกำลังดูสี่สิบสองลงท่าน
ๆอืมโอ้หลายอยู่เลย
ไปขี่เดือยกมือขึ้น
เราเขียนชื่อไว้แล้วบ่น่ะ
ยันเนี่ย
เอา TamUbon นำเด้อ
อันที่อาจจะว่าแม่ถามเด้ที่ได้โทรบอกไปซอยเพิ่นให้เพิ่นบวกเขาให้
อือ เขียน TamUbon คนสีเกษนำ YouTube จั่งซี้ เหี้ย
พออันนั่ง
เอานั่งเอานั่ง
เห็นบ่เขานั่ง
อือๆนั่งสวยๆ
นั่งกันมาเอออ่ะ
อันมันดอก
อืมอือๆๆๆโอ้ต้องนั่งคือเพื่อนบ่ครับ
เป็นไหน เนี่ย
อืมมัน
อืม
เป็นไหนพออัน
สวย
จะนั่งแบบนี้เห็นป่ะ
นั่งสวยๆเนาะ
ไม่ให้สวย
เป็นไหนพออัน
พออันเอานั่งแนวนี้พออันจะเอาผัวเดี๋ยว
กิน
โอ้ยอยากกินเผ็ด
มันเผ็ด
ๆมันเป็นหยัง
มันเผ็ดบ่
มันเป็นเผ็ด
กินเผ็ดมันเป็นหยัง กินเผ็ดมันเป็นหยัง
กินเผ็ดบ่
มันสิอร่อย อืม
มูเรื่องดอก
กินอยู่บ่อบอบ กินอบอบบ่ กินอบอบบ่อยู่บ่
เรื่องเขาปางมันมีค่าข้อโอ้โอ้โอ้
อืมอบอบ
อืม
อืม เอาเป็นภาษาเพิ่น
เออ
อืม
อืม
มันถือค่าข้อเออเออเออ
อืม ไปกินข้าวปลาไปกินเผ็ดแล้วกินข้าวปลา
ไปอยู่บอก บอกยายเลยไปอยู่ วันวันอาทิตย์ เพราะว่า
แต่ว่ามามัน
กิ๊กหยุดคือกัน
มันบ่ได้กินเขาวเด้
มื้อวันที่สิ
มันคนหลายมันสิเบิ่งบ่ทันแล้วเบิ่งบ่
วันที่สิบแปดแม่นบ่
อืม
ทั่ว เฮ็ดมากินอยู่หน้าเฮาดีกว่าแล้วอะ
อ๋อ
แม่น
อยู่วัดคนหลาย
อันตื่นเร็วๆเด้อ
เมื่อใด
วันอาทิตย์
อืม
ไปนำกันนี่ล่ะ
บ่เผ็ดเลย
เที่ยง
<chuckles>
เที่ยงยังเตือน
ซักผ้าล้างถ้วย
อืม
เข้าให้หมา
รถบ่รอดอกเตียงรถบ่รอ
เบนมอเตอร์ไซค์ไปนำกวน
อันไหนครับ
จะฝากร้านไหนวะ
อืมๆๆๆ
ไม่ไรแม่
ลูกบ้านอย่าเว้าหลาย
อืม
อืม
พูดอะไรอย่าเบาหลาย
บ่ให้ลูกเว้า
บ่ให้ลุงเว้านะ
ต้องมีลามต้องมีลาม
มีภูมิแต่เราเบาคนเดียวอยู่นี่
ถ้ามีกินปุ่งกินปุ่งลงไป
ผู้เมาหลายบ่
โอ้แซ่บหลายครับ
ไปตามมารูปแบบแซ่บเลย
พี่เก่ง
อืมเอาคือตั้งแถบมันก็แถบตั้งมุง มัน
อืม
มันเผ็ดดีมันสัว
มันสว่าง
อืม
ส่วง
แล้วป้าป้า
ปะปะปะ
อันผู้คุยผู้สาวอยู่บ่แล้วเนาะ
บ่ได้คุยผู้สาว
โอ้โสดแม่นบ่โสดคือเก่า
โสดโสด
เออโสดครับโสดน้องชายยังโสดอยู่เด้อครับทุกคน
อืมโฆษณาเทดอก
ขายบอก
เออ
ห้วยเรียน นี่เอามาใส่นี่นี่
อืม
นี่มันตำแตงมันจังซั่วเข้ากันนี่เออมาใส่เลย
ใช่เลยบ่
ใส่เลยครับนั่นละที่เลยเออ
พี่อันเราคือนางงามใช่ไหมพี่อัน
อืม
ก็เขาบอกให้นั่งเด้
ใช่
เอาผัว
มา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 นั่งเลย
นางงาม
มามานี่
อันนั่งเขาอ่ะ
กินน้ำกันโมเซลกัน
พวกนางงามๆคือบ่อันเด้ล่ะ
อืม
นางงามเพราะว่าคือบ่อันนี้เออนั่งนั่งแบบนี้
อืม
ใช่ค่ะ
เออเอาลงเลย
เป็นยังกันค่ะตะวัน เจอภาพ
เขาเขาไปทางนั้นเนาะเขามีอยู่ดิ
เขาถาม
ก็ให้
เรื่องเขามา
อันนั้นเอาให้แต่พี่
นี่กินผัดหมี่กับอิ่มเนาะ
เอาให้พี่กินเอาโจ๊กเขามาให้เออเอาให้พี่
เราปากอ่ะ
บ่ใส่ใส่นั่นก็ได้นั่นจึงบ่ได้
เปื่อนเด้เปื่อน
อืมบ่เป็น
บ่เปื้อนนี่
พวกพวกพวกรถรถลูก
อืม
อ้าว
สีบางนะ
มามามา
เออคือสีบาง
ฮะ
คือสีบาง
มันสิตึงเลย
ฮะ
เรียบร้อยเบิด
มีมาเบิ่งอันนี้
ผู้ชายกลุ่มนี้มิตรผู้เรียบร้อย
หน่อยนั่งดี
โหหน่อยนี่เมื่อเลยไป
กินเขาไว้กินเขาไว้
นี่เมื่อเลยไปไปนั่งกินอยู่เมื่อจะฟ้องหุ่น
อ่านมาอยู่น้ำได้
เอออยู่จังสันละ
เออเอาก็เอาการ์ตูนให้เบิ่ง
อืม
ร้านยังกินข้าวร้าน
ใหม่แล้วกันนั่งสวย
แต่มูนาง
ๆอืมนั่งสวยๆอืม
นั่งสวยๆเลย โอ้เค็มเนาะ
พุ่มต้องเป็นอีหยัง
เค็มนะ
เนี่ยนะ
อีหยังเข็ม
เอ็มร้อยน้อย
ดวงบ่
เอ็มร้อยน้อย
โอ้อันน้ำเหลืองบ่
เนี่ยแก่ข้าว
แนวแก่ข้าวครับ
เนี่ยแกข้าวเป็นบรรยากาศกินได้มั้ย
อืม
กินหลายคน
ข้างบ่ได้หยุดบ่ว่าผิด
ว่าสินำไปอยู่ข้าว่าสิไปอยู่ว่าสินำ
มาจากบ้านบ่
ข้าหยุดอยู่บ่
หยุด
อยู่เสาร์อาทิตย์บ่ใช่อยู่เสาร์อาทิตย์
ถ้าอยู่เสาร์อาทิตย์ยังเหลือวันหยุดอีกเหรอ
เจ้าก็ยังเหลือสองมื้อ
กระบะเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ
โอ้ม
มาแม่สิได้ให้
รถได้ลูกรถนะ
มาถ่ายรูปไปเร็ว
เอ้า
เอาถ่ายรูป
ยิ้มยิ้มยิ้ม
พระเอกไง
หนึ่งสองสาม
ยิ้มก่อนโอ้เป็นสิไทยเฮา
โอ้ยถ่ายว่ะเอาถ่ายมา
เออพู
โอ้
อืม
เป็นสิไทยเฮาหนึ่งสองสามอืมแล้วก็กดแล้วก็ถือหน้าเจ้าของอย่าแล่นออกไปเด้อลูกงานรถโอ้โอ้
โอ้ย
นั่นละนั่นละ
จะได้ซื้อไหม
ไปซื้อไม่แท้โทษครับ
เข้าซื้อแล้วเด้อ
แตกแล้วแตกเลย
เล็กเร็ว
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ได้
ไปพุ่งไปสิพาเมื่อกินอยู่หุ่นไป ดื้อเลยเว้ย
ก็เรียนออกมาคือเก่าดีเบิ่งเนี่ยเขาเบิ่งเขาก็เห็นหยังกันเนาะเขาว่า
อธิบายพี่บาทครับเนาะ
มาหลุมแล้ว
เจ้าพี่บาท
มาครับลุงนะ มาถูกครับเนาะ
ก็จังแบบว่าอันหลัง
รถรถรถ
ไปทุกคนพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ขออนุญาตกินก่อนครับ เพราะว่าก็ยานฝนยานฝนมากครับ ทุกคน
ปลาเหลือม
แม่นแล้วก็ ให้น้องน้อยเพิ่นกินข้าวนำล่ะครับดูน้องแทบ ก็ให้เขามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดแล้วก็ อันบันนอกน้ำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากน้องน้ำแน่ครับ ทุกคน
เรื่องคลิปเก่าๆด้วยทุกคน
แม่นครับฝากน้ำแน่ครับ
อัน
ลาแล้วครับ
ผ้าแสบ
อันมันนอกผ้าแสบ
เออ
ลาแล้วครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคน สวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบาย
แซ่บแซ่บครับ
ยองเฮาเป็น